วันนี้จะพามาดูรถดั้มครับ อันนี้แต่งใหม่ใหม่สดๆแต่งได้นานแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับฝาครอบครับ หลุดไปแล้วครับ อันนึงเนี่ยครับ หลุดตรงนี้ครับ เนี่ยหลุดครับมันหลุดครับ ข้างหลังไม่ได้ใส่ครับ นะครับวิ่งดินมาครับ มันมีกระจู้ โอ้เปิดเครื่องเสียงในรถนะครับคันนี้เปิดบอกแล้วครับ มันมีเครื่องเสียงในรถครับ มันมีเครื่องเสียงครับ เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดู วันหลังเครื่องเสียงในรถ นี่ครับ ให้ดูลืมให้ดูอีกข้างครับ นี่ครับ ล้อมันเหมือนไกลข้างไม่เหมือนกันครับ นี่ครับสติกเกอร์ <coughs> ทำเองครับ สติกเกอร์ทีมงานครับ ครับ นี่ครับฝาครอบจะวิ่งให้ดูครับนี่ครับโอ้ โห ปูปู ครับรอครับ <coughs> ครับก็มันจะ ครับ ครับ จะให้ดูล้อชัดๆ นี่ครับล้อ ที่บอกว่าฝาครอบอันใหม่ เนี่ยอันใหม่ครับ ทำเองครับฝาครอบใครอยากสั่งซื้อก็มีนะครับ ใน Lazada ตัวเองครับ ใส่รถบรรทุก <coughs> บรรทุกรถดำก็ได้นะครับรูปมีกระจู้ครับแล้วก็ กระต่ายน้อย รอครับรอครับ ครับจะจบสองนาทีห้า นี่ครับ วิธีกั้นบังโคลนด้วยครับนี่ครับ นี่มันก็ อันนี้มันกั้นไว้ครับ นะครับก็ ฝาครอบ ฝาครอบข้างหน้านี่ครับ ฝาครอบ มิชลินอันนี้ใส่ วันไหนนี่แหละครับจำไม่ได้ นี่ครับ เราทำครอบ ข้างหลังมีด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ท่อลงครับ ครับสวัสดีครับขอจบ เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ